เฮ้ย sorry
ต่อ
ศพเยอะเปล่า
ดีๆนะ
กระจอกที่เบอร์เกอร์คิว
ศพเยอะมาก
ไหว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 เซตไปเซตไปเซตไปน้อง เซตไปเซตไป
ชุบให้ชุบให้ชุบเองชุบเองชุบเอง
นาโนไฟเมื่อกี้นี่ผมไม่ลดเลยยังร้อยเต็มเลย
ไม่เคยได้ใช้เลยนาโนกูตายตลอด
นะ
ได้ใช้
ลืม
โดนพี่นมให้คมเมื่อกี้
ดีแบบต้องวิ่งทุรนทุราย
พี่จำเป็นต้องทำ
ผมโดนพี่นมมา2-3ไฟละไม่เป็นไรพี่ชาย
ไม่กูฟรีมา2ไฟแล้วเนี่ย
บอกเพื่อน
ไม่เป็นไรพี่ชาย
หลังบ้านน่ะพื้นที่มันเยอะเว้ยมึงวิ่งมาไกลเลย เอาคนแบบมีโดบยาววิ่งอ่ะวิ่งกลับไปกลับมา
ไม่มันวิ่งไม่ได้เพื่อนมันวิ่งไม่ได้มันวิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้พี่มันอุโมงค์
จะวิ่งไม่ต้องกินกันนะจะไม่ต้องเปลืองมันวิ่งไม่ได้เลย
ไม่หรือมันวิ่งไม่ได้
ใช่วิ่งไม่ได้กูลองแล้วไงตอนนั้นไงไฟนั่นไงเพื่อน
ที่ผม
วิ่งไม่ได้อะ
ไม่ได้วิ่งไม่ได้ใช้ไม่ได้
ออกสล็อตด่วน
กดใช้ได้นะ
ลักกี้มาแล้ว
ไม่กดใช้ได้แต่วิ่งไม่ได้
ใช้ได้แต่วิ่งไม่ไวอ่ะนี่
ทำไมวะ
แต่ stamina เหมือนจะไม่หมดนะ
ถามมันอ่ะ กูไม่รู้อ่ะ
เป็นเนินไหนเลย
ไฟหมดแล้วเพื่อนอ่ะ
แรงกดอากาศเยอะน้องชาย
ไฟหมดแล้วเพื่อนเจ้าเจ๊
ใช่กูวะ
ผมหมดแล้วเพื่อน
ให้พี่ก็ลองวิ่งดูกินแล้ววิ่งใหม่
ซัดไป3 ขวดอะตอนนั้นอะ
กูจะบูทใหม่แล้วนะ
วิ่งอ่ะวิ่งเอาสมไม้ไกลอ่ะขอบวงเลยขอบวงเลย
เพราะว่าเอามาไกลมัน
มึงต้องเซตให้ไกลที่สุดอ่ะ
เสียง stream กูดังแน่นอนเลย บูทใหม่ขนาดเนี้ย
ที่ไหนมันจะทะลุมาเอาศพเพื่อนยากมากเลยเพราะมันยิงไม่ได้มันต้องเอามาไกลอยู่
รอบนี้หลังบ้านไม่ต้องเยอะนะไปเติมหน้าไฟเลยนะ
ที่มันแพ็คไว้ให้
หรือว่ามึงจะปล่อย position ให้บ้านมันแบบโล่งๆอ่ะแล้วบ้านเราให้มันอันเนี้ยเผื่อเราแบบเราทะลุไปเล่นหลังบ้าน
ขึ้นได้นะ
ฝั่งไหนกันนะ
ยาวอยู่
ไม่เมื่อกี้มันก็คืนแล้วเว้ยแค่แบบหลังบ้านแตกไม่รู้ไง ไม่ได้อยู่
รอบนี้ถ้าไม่ไหวแจ้งนะน้องมันน่าจะทะลุมาอีกนะ
ไม่เดี๋ยวกูช่วยเล่นหลังบ้านกูไม่ขึ้นไปหรอก
โป๊กนะ
กูช่วยหลังบ้านฮะ เล่นใกล้ๆ
คุณเลสลี่อยู่ไหนครับ
4 นาทีต้องเข้าแล้วนะ
ใครยังไม่มาป่ะรีบมาดิ อ่ะไม่มีใช่ไหม
นิดนึงแม่งขึ้นละ
แป๊บพี่ดูแป๊บกินข้าวอยู่พี่กินข้าวอยู่
ข้าวชีวิตจริงว่ะ
ไม่กินข้าวในเกมนี่แหละ
อะไรอ่ะถอยหลังมาดิถอยหลังรถ ถอยมาถอยมาถอยมา ถอยมือปะ
ถอยมือวะ
หนึ่งคัน ไปเอาเลย
ไป
ไปเลยไกลๆถอยไกล
แท็กข่าวข้างหลังเรานี่ใช่
เข้าไปของเรา
ไปเลยไม่ต้องผ่อนไม่ต้องผ่อน
เข้าไปเลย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 น้องเข้าไปเลยเข้าไปเลยทะลุไปเลยอ่ะทะลุไปเลยอ่ะ กูสิ
พาทะลุไปหลังบ้าน
คอหนึ่งคอหนึ่งพีคอหนึ่งพีคอหนึ่งพี
กูเอง
ลงอีพีนะลงอีพี
มันปักมันปักกลับมาดิ
รู้นะมันจะรู้นะน้องมอง
ตกหนึ่งมันตกหนึ่งคนนะ
มันแข่งมันละแข่ง
รู้ไกลเกินเพื่อนกลับมาตรงกลาง
เฮ้ยลักกี้โดนจับนะอยู่หลังบ้าน
คนหนึ่งนี่ลงไปคนหนึ่งลงไปคนหนึ่ง
มันปักปักดิมันปัก
ไปปากดิอย่าชนกู
ตกนะ
เห็นปะ
เฮ้ยเพื่อนเราตก
ลงขี่รถขึ้นมาดิขี่รถขึ้นมาก่อนขี่รถขึ้นมาก่อน
เว้ยเอ้ย
ต้นนาโนไปเลยเอ้ยทะลุเข้าอันนี้ไปเลย
ตรงกลางแล้วเล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง
เล่นตรงกลางเล่นตรงกลางเล่นตรงกลางเพื่อน
ไม่ต้องรู้สูงเกินไปนะเว้ย
อย่าสูงเกินเล่นแค่โซนนี้น้องไม่ต้องดันขึ้นไปสูง
ได้ส่ง
ค่อยๆพี่ใจเย็นๆเว้ย
เล่นเลยเอาผ่านเอาผ่านขาอย่าเล่นเลยนะ
เล่นกับเล่นศพกันมาด้วยเล่นศพกันมา
ไม่เกินนี้
เล่นสบายเล่นสบายเล่นสบาย
ดึงมาดึงตามไปตามไป
ดันมันเอามัน
ตรงกลางขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
ขึ้นมาดิ
ตายเล่นตายเยอะ
ขึ้นมา
ชุบใครอ่ะ
ชุบอยู่นะพี่ชุบเพื่อนอยู่นะ
อยู่ไหนอะพี่โบ
อยู่หลังบ้านเรานะ
ดันดันดันมาเล่นกลางมาเล่นกลาง
ไปพี่ขึ้นกลางหน่อยขึ้นกลางหน่อยเว้ยขึ้นกลางตามไปหน่อยเว้ยพี่
กลางหน่อย
ได้
เคลียร์ให้นักไฟเคลียร์ให้
เฮ้ยพ่อมึงอ่ะหัวโคตรแข็ง
หน่อยได้หน่อย
ไอ้ตัวนี้จะเกิดที่มันรอเนี่ยผมอะไอ้
ไม่ตายนะไม่ตายนะโดนยิง
เฮ้ยปั๊มยาทันตรงกันเลยเว้ย
ไม่ตายนะพี่ไม่ตายนะโดน
ขึ้นไปขึ้นไปพี่ดักขึ้นไปดิ
เฮ้ยมันทะลุมาบ้านนะมันทะลุมาบ้านเรานะ
เออเค
รับอยู่รับอยู่มา
นาโนพี่นาโนนาโนนาโน
อย่านัวเยอะพี่ตัวเดียวอะ ตะกี้ตัวซับนะ
สดแล้วสด
เอาศพมาตรงนั้นพออย่าผมย้าย
หลังบ้านเราอยู่หลังบ้าน
พี่ระวังนะ
ต่อศพต่อศพนะผมขอศพมาต่อมาต่อมา
ศพไม้หน่อยนะปอน
เอาศพไปทีนะพี่
เออต่ออยู่
ต่อศพมาครึ่ง
เฮ้ยหน้าไฟไปไหนหมดวะ
หน้าไฟจื้ออยู่พี่อยู่ข้างหน้านี่
หน้าไฟ
หลังบ้านได้เกือบ10 ศพแล้วนะ
ได้เยอะศพเยอะได้ศพเยอะ
เอา
เฮ้ย
กูให้กูให้
กูอยู่กูอยู่กูอยู่
แพ็คไว้แพ็คไว้
กูไว้กู
โหลดดังขึ้นไป
มันทะลุหลังบ้านมาง่ายนะศพเยอะ
หมดกันหมด
สวยสวย
เฮ้ย sorry
มาต่อต่อ
ศพเยอะป่ะ
ดีๆนะ
จอกที่เบอร์เกอร์คิว
ศพเยอะมาก
ไหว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 เซตไปเซตไปเซตไปน้องเซตไปเซตไป
ชุบให้ชุบให้ชุบเองชุบเองชุบเอง
เพื่อนเพื่อนเล่นหน้าไฟเยอะป่ะมึงหลังบ้านได้เยอะไหม
เป็นทิ้งศพเลยทิ้งเลย
ได้เยอะได้เยอะ
อย่ารีบอย่ารีบน้องอย่ารีบดันอย่ารีบดันรอรอรอ
ศพเยอะ
กลับมาเหยียบได้นะศพโคตรเยอะเลย
ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยจ้า
มันยิงนะมันยิงนะมัน
กลับเหยียบเลยกลับเหยียบเลยกลับเหยียบเลย
กลับมากลับมาก
เหยียบเลยเหยียบเลย
กลับมากลับมา
แต่นาโนดิน้อง
ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่อยู่
ถือศพมาได้เลย
มันจะเปลี่ยนบ้านพี่
ที่เดินมาหลังบ้านนะช่วยถือศพหน่อยดิ
เหยียบดิ
กูโดนแทง
ทะลุเลยทะลุวิ่งทะลุให้หมด
ผมช่วยเพื่อน
มันมีเฮียหนึ่งนัดขึ้นไปแล้ว
อะไรแก
นี่เอาพี่อันนี้
กระจอกไอ้เหี้ย
ตีไม่ออกควายเฮีย
มึงไปเล่นเลยพี่น้องมึงดันขึ้นมาเล่นดิมึงดันขึ้นมาเล่นเลยมึงดันขึ้นมาเล่นเลยมึงดันขึ้นมาเล่นเลยที่เหลือที่เหลือเหลือว่าที่เหลือแค่หลังบ้าน
โอเค
ลงไป
เดี๋ยว
ศพลงไปถอยศพลงไปอีกกูไม่ตาย
กลางไฟน้อยจัดพี่ขอกลางไฟหน่อย
พี่เพื่อขอกลางไฟ
เปลี่ยนมีด
ดันขึ้นมาดันขึ้นมา
เปลี่ยนมีดชงหน่อย
ไปไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
อุ้มให้อุ้มให้
ยันเลยยันเลยยันเลย
ต่อศพให้หน่อยต่อศพให้หน่อยเอา
หลังบ้านทางนู้นเป็นไงทางบ้านมันอ่ะ
มึงไหวนี่
ไหวใช่ไหมรีบ้านมันหมดแล้วใช่ไหมมีดเลยน้องตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวมีดเลยลากแม่งเลยลากแม่งเลย
ไปไหน
ลุงไอ้จัดไปไหนลุง
ไปไหนไปไหนไอ้กากไอ้กากไอ้กระจอก
ไอ้เหี้ยกรีดกันใหญ่เลยกู
เอาศพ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 มาด้วยต่อศพมาด้วย
ไอ้คุยแก๊งยังเสี่ยวไอ้เหี้ยจะมาเคมพวกกูไอ้น้องอีกเยอะไอ้กระจอก
ใครอยาก
มาเมื่อมึงจะเอาที่อะไรวะพวกกูฮะมึงจะอะไรวะพวกกู
มั่นใจอะไรวะ
ตาโง่ฝีมืออากาศไอ้ควาย
หาลูกกูไม่เจอ
มันคุยอะไรคุยไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์
หัวแถว
ปลอมกันเลย
ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยอีแจ๊คตัวไหนเป็นหัวแดววะ
อีแจ๊คตัวไหนมันเป็นอีควายวะไอ้เหี้ยมีผัวอยู่ในแก๊งเหรออีดอกเหี้ยเหี้ยตัวกากเหี้ยเนื้อร้ายของแก๊ง
เอาศพลูกตัวเองไม่เจอไอ้ห่า
โคตรกากโคตรกากไอ้เหี้ยใช่ไหมว่ามันเอากูจากตรงหลังบ้านเราไปถึงหลังบ้านมันอะภายใน2 วิ
ใช่เหรอ
มีโผล่นู่นนี่ไงวะ
เฮ้ยเพิ่งมาไอ้เมื่อกี้ขอแบบ
ไอ้บ้องตายตอนแรกเลยเหรอได้ปะที่พี่เห็นนะ
กูบอกให้แม่งกับเซฟแม่งดันขึ้นตลอดเลย
ไม่กูเต็มแล้วเพื่อนพี่เชียร์บอกโบเราไปตามให้หน่อยกูจะวิ่งไปตามกูโดนไม้เดียวไม่มีเพื่อนดึงกูเลย
ไอ้พี่เน่ง
นั่นไงกูว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็พังเหรอวะ
เมื่อกี้พี่ถ้าสมมติมี MK2 ช่วยผมยิงหลังบ้านอ่ะชิวๆเลยอ่ะแม่งถือ
ยิงอยู่ไอ้เหี้ย
ก็ไม่แตกอ่ะ
ขอกันเลยขอกันเลย
บ้านเมื่อกี้นี่เฟี้ยวมากที่ยิงไม่ได้ทะลุเลยเฟี้ยว
กูดันไปกับไอ้มอนสองคนสามคนกับใครวะ
กูไม่ได้ดันเพื่อนกูอ้อมหลังเขามา
ไม่ใช่ว่ากูพยายามแบบ save สุดชีวิตแล้วอะ
ห้องติดเป้า
โบอย่าขึ้นมาสูงแบบนั้นอีกนะไม่เอาแล้วนะโบ
ใช่อันนั้นคือหน้าไฟไหลควาย
จริงน้องเพชรไม่ได้ไปอยู่ไกลเลยพี่
นี่
น้อง
มันอยู่ตรงนั่นแหละมันอยู่ตรงที่พี่เล่นนั่นแหละน้องตอนแรกนั่นแหละแต่มันมาลงแบบจังหวะหน้าไฟพอดีที่มันกำลังจะไฟกันอ่ะ
จังหวะตัวลุกแล้วเหี้ยโว้จะหมู
แลนกูไปนะแม่งเอากูไปแค่2 วิถึงหลังบ้านมันแล้วไอ้เหี้ย
ตะโกนแล้วนะบอกหน้าไฟแล้วนะหยิบ
เซ็ตของ
หน่อย
มีใครเซ็ตอะไรบ้าง
ไม่ได้ใช้
ไหน
เดี๋ยวผมไปเซ็ตนาโนแล้วหนึ่ง
หนำไปล่างเปล่า
หนังไปล่างมาสักนิดหน่อย
ไปล่างดีกว่าเนาะไปตรงมา
ไอ้มีล่างเลยเหรอ
เล่นกี่ไฟอะพี่หนุ่ม
7
ไฟ
ก็ขอ5แต่กูขอ10
อันเลย7
กูขอตอนแรกกูขอมัน7แต่มันจะเอา5เขาเลยจะตัดกลางเขาเลยจะเอา5เว้ยกูก็เลยขอ10ก็เลยได้7มา
ผมน่าหายกันไหม
เฮ้ยไอ้โบกูขับแท็กมานะนอเซนตรง
เออกูขับไปที่นี่มาเหมือนกัน
มีล่างใช่ปะ
นั่งหนึ่งล่างไม่มีใครเซ็ตอะไรใช่ปะชุบดีวะมีทุกคนใช่ปะเหลือคนละกี่
วะไอ้ยากูมี
เหลือ
7เอง
นาโนพี่มี
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
สนามล่างเลย
ผมก็เหลือหนึ่งพี่เมื่อกี้ใช้วิชาพลังลมปานตาย
แม่
ใช่
ใครคือหัวม่วงที่มีตุบะมึงปัดก่อดีโดนไฟอ่ะวันนี้กูเห็นโดนไฟตายหลายทีละ
เมื่อกี้ผมปัดแล้วแล้วผมตกดินปุ๊บผมก็ตาย
ตกดินเหรอ
กูฟาดไอ้แก่นั่นโดนไฟตายอ่ะกูใส่ไฟฟาดมันอ่ะมันเอ๋ออ่ะ
เฮ้ยไอ้มันจะมียิงมันจะมีตัวยิงปืนอยู่ด้านหลังไฟมันอะล้วงโคตรง่ายนะเว้ย